สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับ ก็เดี๋ยวใน กรณีศึกษาในวันนี้นะครับ ก็จะพาทุกคนมาซ่อมภาคจ่ายไฟกันนะครับ ตรงนี้เป็นภาคจ่ายไฟของบอร์ดเครื่องเชื่อมนะครับ ที่เจ้าของบอกว่าไฟ ยี่สิบสี่ ไม่ออกนะครับ ในส่วนนี้นะ ภาคจ่ายไฟนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบในส่วนอื่นๆก่อนนะครับ เจ้าของบอกว่าปล่อยไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามาในส่วนนี้เนี่ย แผงตั้งแล้วก็ชุด ไอ เอฟ หรือว่าสัญญาณพัลอะไรต่างๆทำงานได้นะครับ แต่ถ้าใช้ไฟ สามร้อย เข้ามาตามปกติเนี่ยจะไม่มีไฟออกนะครับ ก็เราดูสังเกตดูที่ แอล อี ดี ตัวนี้จะติดนะครับ อ่ะ ผมจะปล่อยไฟเข้ามา ยี่สิบสี่ โวลต์ถึง ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ อันนี้เป็นลบนะ แล้วก็บวกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขั้วบวกเข้าไป ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับ ถ้าทำงานได้ตามปกติ แอล อี ดี สีเขียวๆตรงนี้ก็จะติดนะครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง ติดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็วัดแรงดันที่หลัง ไอ เอฟ นะครับ เราแตะเข้าไปเลย ปกติจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบสอง ถึง สิบสี่ โวลต์โดยประมาณนะครับ สิบสอง ถึง สิบสี่ โวลต์นะ อันนี้ได้ตามปกตินะครับ สิบสองจุดเก้าสาม นะ ประมาณ สิบสาม โวลต์นะครับ ก็ในส่วนนี้ถือว่าปกตินะครับ ปกติในเบื้องต้นนะ แต่ถ้าเอาไปประกอบแล้วเนี่ย ไปทดลองเชื่อมจะแรงจะเบานะ ได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าถ้าโดยปกติการซ่อมนี่ก็คือ อ่า ถ้าเราปล่อยไฟ ยี่สิบสี่ อะไรเข้ามาเนี่ย แล้วก็วัดแตะที่หลัง ไอ เอฟ ตรงเนี้ย ถ้าได้ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ ก็ถือว่าปกติชุดนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านมานะครับ คราวนี้ครับ คราวนี้เราก็จะมาทดสอบด้วยแรงดันไฟ สามร้อย โวลต์นะครับ ก็ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เจ้า สามร้อย โวลต์นะ ก็เอาส่วนนี้ออกก่อนนะครับ อ่ะ ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ผมจะใช้บอร์ด บอร์ดตรงนี้เลยนะ อ่ะ ซูมขึ้นหน่อยนะครับ ผมจะใช้บอร์ดภาคจ่ายไฟตรงนี้เลยนะครับ สามร้อย โวลต์นะ ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบนะครับ เราก็จะเอาบวก สามร้อย โวลต์เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ลบ ลบเข้าตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ บวกกับลบนะ ปกติเนี่ยถ้าเพื่อความปลอดภัยแบบสูงสุดเนี่ย เราก็ควรจะเอาที่หลัก service ตรงนี้ออกนะครับ แต่คิดว่า อ่า เดี๋ยวลองลักษณะนี้ดูก่อนนะครับ จะเป็นยังไงนะ ก็ลองแป๊บหนึ่งเปิดปั๊บแล้วถ้าตัวนี้ติดเขียวนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าตัวนี้ติดเขียวก็ถือว่าไฟ ยี่สิบสี่ ออกเท่านั้นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูครับ ผมเปิดเลยนะ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดแล้วไม่ติดอะไรนะครับ ไม่ติดอะไรเลยนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราย้ายกาวนะครับ อ่า กราวนะครับ กราวไฟ สามร้อย อยู่ตรงนี้นะ ใส่ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ เอา ground ตรงนี้ก็ได้นะครับ ground ตรงนี้นะ อันนี้ไฟสามร้อยเป็น ground นะ แล้วก็บวกตรงนี้ครับ ดูที่มิเตอร์นะร้อยกว่าร้อยกว่าโวลต์นะ โอเค เปิดนะครับสาม สอง หนึ่งอ่ะผมเปิดแล้วนะ ตอนนี้ไฟสามร้อยเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะ แล้วก็ไฟสามร้อยจะมาที่หลัก service นะครับ มาที่หลัก service นะ แต่ว่าเราสังเกตว่าไฟจะไม่ติดนะ คราวนี้เราวัดไฟสามร้อยที่ที่หลัง ไอ ไอ เอฟ ตัวนี้นะครับ หลัง MOSFET ตัวนี้นะ เนี่ยครับ สิ่งที่ผมเจอนะ ตอนนี้คือไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้าที่ MOSFET ตัวนี้นะครับ เนี่ย ไฟไม่เข้าตรงนี้นะ ถามว่าไฟเข้าตรงนี้ไหมไฟน่าจะเข้าในส่วนนี้นะครับ เนี่ยสามร้อยนะ ซึ่งไฟเข้า MOSFET ด้านนี้อันตรายนะครับ อันตราย ถ้าเกิด MOSFET วัดผิดพลาดหรือเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมา MOSFET พวกนี้อาจจะระเบิดตุ้มได้เลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือภาคจ่ายไฟตัวนี้ไม่มีไฟมานะครับ อันนี้ผมปิดสวิตช์แล้วนะ ไฟเข้าสามร้อยเข้าตกจากจุดนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ปิดสวิตช์เหลือเหลือประมาณสองร้อยกว่าโวลต์นะ เราเช็คนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราเช็คที่หลังหลัง MOSFET ตัวนี้ สาม เค สามแปดเจ็ดแปด นะครับ เนี่ย ก็ไม่มีไฟเข้ามา เนี่ยไม่มีไฟเข้ามา เนี่ยแต่มีแต่มีไฟเข้ามาที่บอร์ดนี้อยู่นะครับ อ่า มีไฟเข้ามาที่บอร์ดนี้อยู่ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ไล่ว่าเป็นยังไงนะ เนี่ย เนี่ยมีไฟเข้ามาหกสิบสองโวลต์ แต่ยังแต่ไม่เข้า MOSFET ตัวนี้ครับ ไม่เข้า MOSFET ตัวนี้นะ ไม่เข้าขาขาสอง ขาอ่า ขาซอสนะครับ ขาซอสนะเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ไม่เข้าครับ ตรงนี้คือขาซอสเลยนะ ขาซอสตัวนี้ปกติจะวิ่งมาออกจากออกจากหม้อแปลงนะครับ จากหม้อแปลง คิดว่าหม้อแปลงน่าจะขาดนะครับ หรือเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องเช็คที่ตัวหม้อแปลงนะ เนี่ยหม้อแปลงไม่มีไฟสามร้อยเข้าไปเลยครับ หรือไฟสามร้อยมาจากบอร์ดเล็กๆตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจ อ่า เดี๋ยวเราลองเช็คดู ปกติไฟสามร้อยเนี่ยจะวิ่งเข้าที่หม้อแปลงนะครับ แล้วก็ออกจากหม้อแปลงมาที่ตัวนี้นะครับ หรือเขาอาจจะเข้าตรงนี้ไหม อ่า เราก็ต้องลองตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยผมจะเอาหลักสวิตช์ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ไม่ให้ไฟมาที่เจ้าตัว power MOSFET ชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับ แล้วก็เอาไฟสามร้อยเข้าที่หลักสวิตช์นี้โดยตรงนะครับ แล้วก็เอา MOSFET ตัวนี้ออกก่อน เอา MOSFET ตัวนี้ออกนะ ถ้าเกิด MOSFET ตัวนี้ไม่เสียไม่ช็อตอะไรเนี่ย ก็ถอดออกไปก่อน เดี๋ยวทำไปทำมาเดี๋ยวระเบิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่วงจรในแผงนี้ดูว่าใช้ ไอ ซี อะไรนะครับ โอเคครับ สาเหตุในเบื้องต้นนะครับ คิดว่าน่าจะเกิดจากหม้อแปลงขาดนะครับ ซึ่งตั้งแต่ซ่อมมานี่ น้อยมากหม้อแปลงที่จะเสียนะครับ อันนี้ อันนี้ผมถอดออกมาแล้ว แล้วผมไม่ได้ทำขาดหรือทำหักตรงนี้นะครับ เพราะว่าน่าจะเกิดจากการขนส่ง ผมไม่แน่ใจว่าขนส่งในช่วงไหนตอนไหนนะครับ ตัวนี้แตกเลยนะครับ ลักษณะนี้นะ ก็อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วก็แตกหลุดตั้งแต่อยู่ที่ในปิ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็น่าจะขาดนะครับ น่าจะขาดนะ คงคงจะพันใหม่ยากอยู่นะครับ ถ้าแกะออกมาก็คงต้องพันใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองหาหม้อแปลงตัวใหม่ดูนะครับ เพราะว่าของใหม่น่าจะดีกว่า เราค่อยมาลองลองซ่อมกันอีกทีนึงว่าจ่ายไฟเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้แผงเนี่ยยังทำงานได้ไหม หรือตั้งแต่ครั้งแรกแล้วไอ้แผงนี้อาจจะเสียเอง แล้วก็ส่งไปส่งมาแล้วไอ้ตัวนี้ก็เลยแตกหักด้วยนะครับ อันนี้อันนี้ย้ำนะ ผมไม่ได้ทำหักจากจากจุดนี้นะครับ ไม่ได้ทำหักนะ เพราะว่าถอดหม้อแปลงก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะครับ ก็หลุดออกมาหักออกมาของเขาเองนะครับ ก็เราวัดในเบื้องต้นครับ คราวนี้เราดูในส่วนนี้นะครับ ดูในส่วนนี้นะ เพื่อตอกย้ำว่า อ่า ที่ผมทำเนี่ยทำหักจริงไหมนะครับ ไฟไฟจะเข้ามาที่ขากลางตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ขากลาง ซึ่งเขาจะวิ่งมาที่หม้อแปลงตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดออกของหม้อแปลงนะครับ แล้วก็จะต้องมีไฟเข้านะครับ ไฟเข้า ผมไม่แน่ใจว่าเข้าตรงไหนคราวนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองดูครับ เราลองเช็คดู ไฟเขาจะเข้าที่หม้อแปลงแล้วก็ออกออกจากหม้อแปลงแล้วมาที่เจ้าตัวอ่ามอสเฟตของเรานะครับอลองดูนะ ตรงนี้คือหลักสวิตช์นะครับไฟก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่าตรงนี้คือหลักสวิตช์หลักสวิตช์จะต้องวิ่งเข้ามาที่หม้อแปลงสักตัวหนึ่งให้ได้ เนี่ยเข้ามาตัวนี้ครับ เข้ามาตัวนี้นะ เนี่ยเข้ามาตัวนี้ โอเค เข้ามาเข้ามาตัวนี้นะครับ ขาที่หนึ่งขาด้านนี้นะ นับจากนี้ เข้ามาเสร็จเนี่ยเขาก็จะต้องออกครับ ออกออกตรงนี้แหละ น่าจะออกตรงนี้ไหม เนี่ยออกตรงนี้ครับ เข้ามานี่แล้วก็ออกนี่ครับ เนี่ย เข้ามานี่แล้วก็ออกนี่เท่านั้นเองนะสองข้างนี้ แต่ว่าเขาไม่ต่อกันเพราะว่าขาดนะครับ หม้อแปลงเขาขาด อ่าเขาก็อาจจะมีอีกขดหนึ่งครับ ขดตรงนี้เป็นขดขดชุดไฟเสริมนะ ที่จะมาเลี้ยง ไอ ซี ไอ ซี ในส่วนนี้นะครับ ก็แสดงว่าหม้อแปลงตัวนี้มีสองขดนะครับ มีสองขด ถ้าเราจะรื้อต่อก็น่าจะไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมนะครับ เนี่ย ขดนี้อยู่ด้านอาจจะอยู่ด้านนอกด้วยนะครับ อาจจะต้องรื้ออีกทีหนึ่งนะครับ อยู่อยู่ด้านในอยู่ด้านใน ก็เดี๋ยวลองหาหม้อแปลงตัวใหม่ดูนะครับ ซึ่งหม้อแปลงเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์ของเขานะครับ มีเบอร์ของเขานะ เท่าที่ดูตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนว่า สองร้อย นะครับ สองร้อยต่อ สิบหก ต่อ สาม นะครับ อันนี้ สาม หรือ สามสิบสาม ผมก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยต่อ สาม เนี่ยอาจจะเป็น สามสิบสาม ก็ได้ เดี๋ยวไปหาดูตัวอื่นนะครับ อ่ะโอเค ลองหาดูนะครับ
มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนหม้อแปลงไปเรียบร้อยนะครับ หม้อแปลงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ อี อี แอล ยี่สิบห้า นะครับ สองร้อย ต่อ สิบหก ต่อ สามสิบสาม ต่อ สามสิบสาม นะครับ อันนี้คือเบอร์ของเขานะ นี่ลักษณะนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวเก่านะ ตัวเก่านี่ก็ให้ให้ขาดขาดไปบ้างนะครับประมาณนี้นะ ส่วนวิธีการใส่นะครับบางคนซื้อมาเนี่ย ขาเขาจะตรงกันเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สองข้างตรงนี้นะครับผมก็ ใช้ดูเบอร์นะครับดูเบอร์นะหรือไม่เราก็ถ่ายรูปก่อนนะครับ ดูเบอร์นะเบอร์เขาหันมาด้านเรานะครับอ่ะคราวนี้ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ปกติเนี่ยหลายท่านก็อาจจะใส่เจ้าตัว power MOSFET ตรงนี้เข้าไปให้ครบชุดเลยนะครับอาจจะทำงานได้หรืออาจจะระเบิดอีกนะครับ แต่ตามหลักการก็คือเราจะต้องตรวจสอบก่อนว่ามีสัญญาณพันไหมถ้าเจ้าเจ้าตัวแผงตั้งเล็กตัวนี้ทำงานได้ไหมนะครับ แผงตั้งตัวนี้ก็จะเป็นแผงกำเนิดสัญญาณพันนะครับเนี่ยตัวนี้นะเป็นตระกูล ยู ซี สามแปดสี่ห้า นะครับประมาณนี้นะเขาจะต้องส่งสัญญาณพันมาที่ขา gate ขา gate ของตัว MOSFET ตัวนี้นะครับแล้วส่วนขากลางเนี่ยจะต้องมีไฟแรงดันไฟสามร้อยโวลต์นะครับ เราก็ต้องตรวจสอบตรงนี้ก่อนว่าแผงนี้ทำงานได้ไหมถ้าแผงนี้ทำงานได้เราถึงจะต้องใส่เจ้าตัว power MOSFET นี้เข้าไปนะครับเพราะเราจะต้องเช็คเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ อ่ะคราวนี้เราก็จะเริ่มตรวจสอบนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับตรงนี้คือหลัก service นะ เนี่ยหลัก service นะครับซึ่งผมดูดตะกั่วออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะแต้มตะกั่วมานะครับซึ่งหลายๆคลิปเนี่ยผมก็พาซ่อมอย่างนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ตรงนี้ถามว่าจะต้องเอาหลัก service ออกไหมผมแนะนำว่าควรจะต้องเอาหลัก service ตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ชุดภาคจ่ายไฟทำงานไม่ได้แล้วตรงนี้มีการช็อตมีระเบิดอยู่ก็จะก็จะทำให้ลามไปกว่าเดิมอีกหรือไม่ก็ชุดนี้อาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับอาจจะไม่ระเบิดอะไรก็ได้นะครับแต่เวลาเราซ่อมภาคจ่ายไฟยังซ่อมไม่เสร็จเนี่ย เวลาเราใช้มิเตอร์วัดหรือว่าเกิดความผิดพลาดนะครับผมใช้คำว่าเกิดความผิดพลาดนะ power MOSFET ตรงนี้อาจจะช็อตแล้วก็ระเบิดไปได้นะครับก็เป็นอันตรายนะครับ อ่ะผมว่าหลักสวิตช์ออกเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ที่แยกมาเนี่ยก็คือ ground นะครับ ground ตรงนี้กับตรงนี้เขาจะต่อกันเราเช็คนะเราเช็คได้เลยนะครับใช้โอห์มปี๊ดนะเช็คได้เลย เพื่อความแน่ใจนะครับเราจะใช้หลักการจำนะ เราก็วัดเลยนะครับตรงนี้คือ ground นะนี่ ground นี่ก็ ground นี่ครับ ตรงนี้เป็น ground เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับนี่คือ ground เนี่ย ผมพูดผิดเลยเมื่อกี้ผมผมว่าตรงนี้เป็น ground นะ แต่ตรงนี้วัดจริงๆแล้วนี่คือ ground อ่านี้เป็น ground นะครับนี่เป็น ground นะ แสดงว่าตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับบวกสามร้อยนะ ขนาดพูดเองยังยังผิดเองนะครับ เพราะฉะนั้นใช้หลักความจำในบางส่วนไม่ได้นะครับเราต้องใช้วิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์นะวัดเลยนะครับลักษณะนี้นะ อันนี้คือไฟบวกไฟบวกเขาจะมาที่หลัก service ตรงนี้นะครับนี่หลักนี้นะหลักข้างนอกสุดก็คือซ้ายมือนะ จากนั้นหลักซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะเอาตะกั่วแต้มแล้วก็จ้ำกันตรงนี้นะครับ เจ้าตัวหลักตรงกลางเนี่ยหลักที่สองเนี่ยครับหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามเหมือนกันหลักที่สองตรงเนี้ยเขาจะวิ่งเอาไฟบวกมาจากจากตรงนี้นะครับอ่าไฟบวกมาจากตรงนี้ วิ่งมาแล้วก็แต้มตรงนี้นะครับจ้ำมาแล้วก็มาที่ขานี้นะครับจริงๆเข้ามาแปลงก่อนนะครับอ่าเราลองเช็คดูนะ เเนี่ยเขาจะมาที่ขากลางนะครับ แต่จริงๆไม่ได้เข้าขากลางตรงนี้นะ จะเข้าที่หม้อแปลงตรงนี้ก่อน จากหม้อแปลงตรงนี้ก็วนออกมาด้านนี้นะครับ ถ้าเราพลิกออกมานะ เนี่ยขากลางตรงนี้ ขากลางตรงนี้นะครับ เนี่ย เขาจะออกจากหม้อแปลงนะครับ น่าจะเป็น น่าจะขานี้นะครับ อ่า น่าจะอยู่ประมาณขานี้แหละ แล้วก็วนออกมาจากหม้อแปลง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เราก็ไล่วงจรด้วยนะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ขากลางตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถึงแล้วนะ อ่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เราเช็คได้เลยครับ คราวนี้เราก็จะจ่ายไฟเข้ามา ส่วนวิธีการจ่ายไฟนะ ผมจะใช้บอร์ด ไอ้เจ้าบอร์ดสามร้อยตรงนี้ อันนี้ผม mark เครื่องหมายเป็นบวกไว้นะครับ สีน้ำเงินนะ เราก็จะเอาบวกน้ำเงินตรงนี้นะครับ เข้าที่ขานี้ไหม ไม่ได้เข้านะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเข้าตรงนี้ก็จะมาที่ MOSFET ตรงนี้ เราก็เข้าขากลางตรงนี้ครับ บวกเข้าขากลางนะ เนี่ย เข้าขากลางตรงนี้นะ ลบครับ ลบเข้าตรงนี้ก็ได้ หรือเข้าตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เอาตรงที่ง่ายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ผมก็เอาง่ายๆตรงนี้ อ่ะ ตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วไฟบวก สามร้อยโวลต์เนี่ยก็จะมาที่ switching ตรงนี้นะครับ วงจร switching ยี่สิบสี่โวลต์ตรงนี้ สามร้อยโวลต์จะไม่มาตรงนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้เปิดเลยนะครับ เปิดเสร็จเราจะเช็คอะไร เราก็เช็คว่ามีไฟมาด้านนี้ไหม จริงๆเราน่าจะมีแล้วแหละนะครับ เพราะว่าเช็คปีดโอห์มปีดได้แล้ว แล้วก็เช็คสัญญาณพันตรงนี้ว่ามีไหมนะครับ สัญญาณพันจะเป็นยังไงนะ เปิดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดแล้วนะ จุดที่หนึ่งเราเช็คก็คือไฟสามร้อยมาไหม ไฟสามร้อยมานะครับ จุดที่สองที่สำคัญต่อมาก็คือมีสัญญาณพันมาที่ขาเกตตรงนี้ไหมนะครับ มีประมาณ ศูนย์จุดสอง อ่า ลองดูจะเป็นยังไง สัญญาณพันเป็นยังไง นี่ครับ คิดว่าน่าจะมีสัญญาณพันออกมา เพราะว่าเป็นสัญญาณ เอ ซี นะครับ สลับขึ้นลงขึ้นลงลักษณะนี้นะครับ อันนี้คืออาจจะเป็นสัญญาณพันนะ ตรงนี้อาจจะไม่แน่นอนมาก ถ้าใครมีออสซิลโลสโคปก็เช็คได้เลยนะครับ ตรงนี้ถือว่ามีสัญญาณพันเพราะเป็นสัญญาณ เอ ซี นะครับ สัญญาณ เอ ซี นะ แต่ถ้าเป็นไฟกระแสตรงประมาณ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับ ก็ลองวัดเป็นความถี่ได้ไหม มีความถี่ประมาณ หกสิบหก เฮิรตซ์นะครับ หกสิบหก เฮิรตซ์นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ความถี่ออกมา โอเค คิดว่าน่าจะมีแล้ว แต่ว่าเพื่อความแน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู อ่า สัญญาณพันที่ออสซิลโลสโคปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็ศึกษาไปด้วยกันว่า บางทีสัญญาณพันอาจจะมีแต่ความแรงไม่พอนะครับ ก็ต้องซ่อมบอร์ดตัวนี้อีกรอบหนึ่ง เราก็ลองดูก่อนว่าสัญญาณพันจะเป็นยังไงนะครับ
ต่อมานะครับ เรามาวัดสัญญาณพันกันดูนะครับ ตรงนี้คือ ground ของ scope นะครับ ground ของเจ้าตัวออสซิลโลสโคปนี่แล้วก็ลงมาที่ลบ ลบปกติของเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้บวกนะอ่ะลองเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดแล้วนะ เราเช็คที่ขา gate นะครับ จิ้มไปที่ขา gate เนี่ยสัญญาณพันก็เป็นลักษณะนี้นะครับ
นี่นะ อ่าถ้าใครใช้ ออสซิลโสโคปยังไม่คล่องนะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆก็จะมีปุ่ม auto นะ กดปุ่ม auto อย่างนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะ เนี่ย สัญญาณก็จะมาลักษณะนี้ครับ สัญญาณพันมาแล้ว ตอนที่กดปุ่มเนี่ยเขาอาจจะเช็คเจอไม่เจอบางช่วงบางจุดนะครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ เป็นแบบไหน ได้หรือไม่ได้ เนี่ยครับสัญญาณพันนะ ความถี่ประมาณสักเก้าสิบเก้ากิโลเฮิรตซ์นะครับ ความถี่นะแต่ว่ามิเตอร์บางทีได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ามีสัญญาณพันมาลักษณะนี้ เนี่ยครับ อขอให้มีมาก็เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นสัญญาณอย่างนี้ไปนะครับอันนี้ถือว่ามีสัญญาณพันแล้วนะครับ ก็ศึกษากันต่อไปว่าถ้ามีลักษณะรูปอย่างนี้มาแล้วใส่แล้วไม่ได้ก็แสดงว่าสัญญาณพันอาจจะไม่ถูกต้องอาจจะความแรงไม่พออะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้องเก็บเป็นรายละเอียดต่อไปแต่แต่ถามว่าลักษณะนี้มีไหมมีมีสัญญาณพันมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะใส่เจ้าตัว power MOSFET ตัวเดิมนี่แหละครับใส่เข้าไปนะ ต่อกันนะครับหลังจากที่ติดตั้ง power MOSFET เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราวัดสัญญาณพันคิดว่าน่าจะมีแล้วนะเพราะว่าสัญญาณพันก็มีแต่ว่าความแรงความเบาจะได้ไหมตรงนั้นต้องต้องดูอีกทีหนึ่งถ้าใส่แล้วไม่ได้นะครับถ้าใส่แล้วไม่ได้นี่ ก็จะมีสองคำตอบก็คือหนึ่งคำตอบที่หนึ่งก็คือภาคจ่ายไฟยังยังเสียอยู่สองนะครับชุดด้านหลังเนี่ยมีปัญหาซึ่งชุดด้านหลังเนี่ยเราก็เช็คด้วยการใช้ switching ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยหรือภาคจ่ายไฟนอกจ่ายแล้วก็ทดสอบดูได้ก่อนนะครับเราจะต้องแยกการทดสอบออกไปหลายๆส่วนนะครับเพื่อความแน่นอนนะ อ่ะคราวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ผมยังไม่ใส่เจ้าหลัก service นะเพราะว่าเราจะเช็คเฉพาะชุด switching ยี่สิบสี่โวลต์ตรงนี้ก่อนนะครับเราเปิดไฟสามร้อยโวลต์เข้ามาเลยนะครับสาม สอง หนึ่งนะครับ อ่ะเปิดเข้ามาเรียบร้อยเราก็ดูตรงนี้นะครับ เราดูตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้มีแล้วนะครับเรียบร้อยนะ อ่าเราเช็คได้เลยครับ เช็คได้เลย มีไฟ ยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่ง ก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบหกโวลต์ก็ถือว่าก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับไฟจะอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกโวลต์โดยประมาณนี้นะครับก็ปกติจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าโวลต์นะครับถ้าเกินไป ยี่สิบเจ็ดโวลต์นี่ก็จะทำให้ ไอ เอฟ นี่มีปัญหาแล้วก็ชุดแผงตั้งนี่มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้ ได้แล้วนะครับได้แล้วนะมีไฟมาแล้วนะครับแล้วเราก็เช็คดูอันนี้เป็น ground นะเช็ค ground นะครับแล้วก็แตะเข้าไปที่หลัง ไอ เอฟ ได้ประมาณ สิบสี่โวลต์ สิบสองถึงสิบสี่โวลต์ที่ได้ สิบสี่โวลต์ก็เพราะว่า switching เนี่ยเขามีไฟออกมาประมาณเกือบ ยี่สิบหกโวลต์นะครับตรงนี้แรงดันตรงนี้ก็เลยสูงขึ้นนะครับอ่าก็เลยสูงขึ้นนะ จริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า โวลต์ ตรงนี้ก็ถือได้ว่าเกือบเป็น ยี่สิบหก โวลต์แล้วนะครับ ถ้าเราจะอ่าจะแก้ไขในส่วนนี้ก็ดูที่ซีเนอร์แล้วก็ชุดป้อนกลับนะครับ แต่ตรงนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่นะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับเราก็จะเอาหลัก service เข้านะครับ jumper หลัก service ตรงนี้เข้าแล้วก็เช็คไฟ สามร้อย ให้ครบเลยนะครับ เช็คไฟในส่วนนี้นะ เอาไฟ สามร้อย เข้าในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ต่อหลอดไฟตรงนี้ต่อนะครับ
ต่อกันเลยนะครับ ผมก็นำหลัก service เข้ามาแล้วนะครับ ตะกั่วจ้ำตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับเราก็ไปเช็คที่จุดนี้หน่อยนะครับ จุดนี้คิดว่าน่าจะเช็คในส่วนหนึ่งแล้วนะครับ จุดนี้ปกติก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เราเช็คไอ้เจ้าตัว จุดนี้นะครับ สี่ จุดนะ เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ทุกจุดเลยนะ ก็จะได้เท่าๆกันนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อีกประการหนึ่งก็คือเราต้องดูประวัติ ของเจ้าของเครื่องหรือว่าจะดูประวัติเครื่องเข้ามาด้วยว่าเขาเกิดอาการระเบิดตรงนี้ด้วยไหม ตรงนี้หนึ่งไม่ระเบิดนะครับ ภาคจ่ายไฟมีปัญหา ตรงนี้ไม่มีปัญหาก็แสดงว่าน่าจะเสียเฉพาะเจ้าในส่วนของภาคจ่ายไฟเท่านั้น อ่า เราประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าชุดนี้ระเบิดมานะครับ ซ่อมภาคจ่ายไฟเสร็จก็ต้องกลับมาดูชุดนี้ด้วยนะครับ หรือไม่ หรือไม่ชุดนี้ไม่ระเบิดนะ สมมุติชุดนี้ไม่ระเบิด แต่ว่าชุดนี้มีปัญหามา เราก็ต้องกลับมาดูชุดนี้ด้วยให้ละเอียดมากขึ้น แต่อันนี้ดูดูในองค์รวมแล้วนี่ภาคจ่ายไฟเนี่ยเขามีปัญหาเท่านั้นเอง แล้วการมีปัญหาของเขาก็คือ อ่าสายขาดนะครับ สายขาดเกิดจากการแตกหักการขนส่งนะครับ ผมคิดว่าเกิดจากการขนส่งแล้วก็อายุตรงนี้ถูกกระแทกนะครับ ถูกกระแทก เพราะว่าปกติหม้อแปลงเนี่ยจะขาดยากแล้วก็เสียยากด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้รื้อพันใหม่เท่านั้นเอง พอดีมันมีอุปกรณ์ขายนะครับ แล้วก็ซื้อของใหม่เขาเลยนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อย ตรงนี้ครบแล้ว มีสัญญาณไฟมานะครับ สัญญาณพันได้นะครับ ตามกำหนด สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ แรงดันไฟได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ดังนั้นก็ทดสอบได้เลยครับ เราก็จะใช้ไฟ สามร้อย นะครับ จ่ายเข้ามานะ อันนี้คือบวก น้ำเงินเป็นบวก อันนี้เป็นบวกนะครับ อ่ะ นี่เป็นบวก ผมแต้มไว้แล้วนะ อันนี้คือลบครับ อ่ะ ลบใส่เข้าไป อ่ะ อันนี้ขั้วไฟจะออกจากจุดนี้นะครับ อ่ะ แรงดันไฟออกจากจุดนี้นะ เช็คเข้าไปเลยนะครับ ไฟจะออก ทีละขั้วตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีละขั้วตรงนี้นะ ถ้าใช้งานได้หลอดไฟจะติดนะครับ เราก็เช็ค capacitor สามจุดตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ถือว่าบอร์ดนี้สมบูรณ์ก็ส่งกลับได้นะครับ อ่ะ ลองดูน่าจะเป็นยังไง สาม สอง หนึ่ง เปิดแล้วนะครับ ติดนะ ติดเรียบร้อยนะครับ เราเช็คทีละจุดครับ ทีละหลักนะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม การเช็คตรงนี้เราเช็คเพื่ออะไร เช็คเพื่อดูว่า capacitor เนี่ยเขามีปัญหาไหม ดูหลอดไฟนะครับ หลอดไฟต้องสว่างพร้อมๆกัน สว่างเท่าๆกันโดยประมาณนั้นนะ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ถือว่า เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย เราก็ส่งบอร์ดกลับคืนได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ